สวัสดีค่ะ พวกเราทีม FoodPrompt จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พวกเรามาจาก 3 คณะ 5 ภาควิชา ทำให้พวกเรามีความชำนาญที่แตกต่างกันและรวมตัวกันได้อย่างลงตัว ในปัจจุบันประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบแล้ว ผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อย่างได้ถูกผลิตมาเพื่อผู้สูงอายุโดยเฉพาะ FoodPrompt ก็เช่นกัน แล้ว FoodPrompt คืออะไร FoodPrompt ก็คือ Service Platform ที่จะเข้ามาดูแลและช่วยเหลือเรื่องโภชนาการของผู้สูงอายุ โดย FoodPrompt ประกอบไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง 3 อย่าง นั่นก็คือ 3D Food Printer 3D Food Scanner และ Food Ink ซึ่ง 3 เทคโนโลยีนี้ทำงานกันอย่างเป็นระบบ เพื่อจะได้ตอบโจทย์ความ Personalize ของแต่ละบุคคลได้อย่างแม่นยำ ถ้าจะอธิบายง่ายๆเลย Food Scanner ก็เปรียบเสมือนดวงตาที่ทำหน้าที่ในการประเมินปริมาณโภชนาการอาหาร แต่มีความแม่นยำสูง ซึ่งได้รับการตีพิมพ์รับรองแล้ว และ 3D Food Printer ก็เปรียบเสมือนคนทำอาหารส่วนตัว เพราะ FoodPrompt มีความสามารถในการผลิตอาหารได้อย่างเฉพาะเจาะจง และ Food Ink ของเราก็ทำการคิดค้นมาเพื่อให้ได้คุณค่าทางโภชนาการที่สูงและดีที่สุด เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ เรื่องอาหารและโภชนาการนั้นสำคัญ ดังนั้นเรื่องโภชนาการให้ FoodPrompt จัดการนะคะ We know what you eat, we print what you need. FoodPrompt ขอบคุณค่ะ